พัดลมนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ กดเบอร์1นะครับเหมือนใบพัดจะขยับไม่หมุนนะครับ กดเบอร์2นะครับ เหมือนจะหมุนนะครับ แต่ก็ไม่หมุนนะครับกดเบอร์3ดูสิครับ เบอร์3เหมือนจะหมุนได้นะครับ แต่เบาๆอย่างนี้นะครับ อาการอย่างนี้นะครับ เป็นได้หลายอย่างนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับใบพัดมันฝืดบูชกับแกนมันติด หรือผ้าซับน้ำมันมันแห้งก็ได้นะครับ หรือว่าคาปาเสียคาปาเสื่อมก็ได้นะครับ อาการอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ ให้เราถอดตะแกรงมาลองมาหมุนใบพัดดูก่อนนะครับ ถอดปลั๊กให้ก่อนนะครับ ถอดตะแกรงออกมาแล้วก็ลองหมุนใบพัดดูนะครับ หมุนใบพัดแล้วใบพัดก็ฝืดพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแก้ไขกันดูครับ อาการนี้เราจะแก้ไขกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อเราแกะฝาครอบออกเรียบร้อยแล้วนะครับลองหมุนดูแกนนี้ครับ แกนก็ฝืดนะครับ แกนก็ฝืดนะครับ แต่เครื่องนี้ผมจะ มาเช็คคาปาดูด้วยเหมือนกันนะครับเผื่อคาปามันเสื่อมด้วยนะครับ แต่สาเหตุหลักๆที่เรามองเห็นแล้วว่าแกนมันฝืดนะครับ ถ้าเราอยากซ่อมง่ายๆนะครับ ให้เราถอดคอมอเตอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ไขควงแบนงัดออกมานะครับ ระวังมันกระเด็นหายนะครับ เห็นไหมเอาสลักออก แล้วก็ ให้เอาน็อต เหล็กเฟืองใส่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เมื่อเราขันน็อตออกแล้วก็สลักออกเรียบร้อยนะครับ เราก็ดึงคอขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคบาง พัดลมบางตัวนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ด้านข้างเราก็ขันน็อตแค่นั้นนะครับ แล้วก็เอา น็อตตัวนี้ออกมันก็ดึงคอขึ้นมา ก็จะได้มาซ่อมง่ายๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา วัดดูคาปานะครับ ว่า คาปาเครื่องนี้จะเสื่อมไหมถ้าเสื่อมเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับ วิธีการวัดให้เราเอาสายคาปาออกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอา มิเตอร์ ดิจิตอลนะครับ ที่สามารถ วัดคาปาได้นะครับ ก็ให้เราตั้งไปที่ เมนูที่มันสามารถวัดคาปาได้นะครับ ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นนาโนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดคาปาดูนะครับ ว่าคาปาตัวนี้นะครับ ค่าอยู่ 1.5 ไมโครนะครับ ว่าคาปาจะเสื่อมไหม เราจะได้วิเคราะห์ไปถูกทางนะครับ ผมจะลองวัดคาปาดูนะครับ คาปาตัวนี้เหลือ 1.3 นะครับ ก็ลดอยู่นะครับ ก็ 1.3 ผมก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาแก้ไขนะครับ อาการที่ บูชมันฝืดนะครับ ให้เรา ขันน็อตออกให้หมดนะครับ ขันน็อตออกให้หมด เอาสลักด้านหน้าออกนะครับ แล้วก็ดึงค่อยๆดึงออกมานะครับ ก็ให้เราถอดมอเตอร์ออกมาลักษณะนี้นะครับ อาการพัดลมหมุนฝืดนะครับ เราจะต้องมาเช็คตัวไหนบ้างให้เรามาดูบูชนะครับสิ่งที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ จะมาเปลี่ยนบูชตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ้าซับน้ำมันอยู่ข้างในนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาตรวจสอบดูคือแกนนะครับ แกนตัวนี้นะครับ ว่าแกนมันเป็นรอยไหมเราก็เอามันเล็บจิกดูรูดดูอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นรอยเราก็ต้องเปลี่ยนแกนตัวนี้นะแต่ตัวนี้มันไม่เป็นรอยนะครับ มันเหมือน มันเสียดสีแล้วมันเป็นรอยเหมือนดำๆเฉยๆนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ไม่เป็นรอยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นรอยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้กระดาษทรายแบบละเอียดขัดเอาก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ สิ่งที่เราจะมาเปลี่ยนก็คือ บูช หน้าหลังแล้วก็ผ้าซับน้ำมันใหม่นะครับ วิธีเอาบูชออกก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เราดันตัวนี้ลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ดันบูชลงไปอย่างนี้แล้วก็ไขควงแบนนะครับ เสียบเข้าตรงนี้แล้วงัดออกมา เห็นไหม งัดออกมาก็ง่าย ๆนะครับ แค่นี้นะครับ การเอาบูชออกครับผม ผ้าซับน้ำมันตัวเก่ามันก็จะเปื่อยไปแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับ การใส่แล้วก็ เอา ที่ซับน้ำมันตัวใหม่ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาบูชตัวใหม่ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็สปริงกดบูชมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะกดไม่อยู่เราก็แค่เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ก็ใส่อย่างนี้ เปลี่ยนตัวใหม่ก็ใส่ลงไปข้างหนึ่งอย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วผมก็จะใช้ บล็อกตัวนี้นะตอกลงนะครับ เพื่อความสะดวกและความแม่นยำนะครับบล็อกเบอร์22นะที่ผมจะใช้หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ค่อยๆเอาไขควงแบนนะครับไขควงแบนค่อยๆจิกไป ตามรอบข้างๆนะครับ แต่ผมก็จะใช้บล็อกตัวนี้นะครับ จะง่ายและแม่นยำดีนะครับ แล้วก็ตอกตรงนี้ครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องเช็คดูนะครับว่า บูชให้มันฝืดนะครับ อย่าให้มันหลวมนะ ให้มันฝืดนะครับเราเลื่อนขยับซ้ายขยับขวาขยับขึ้นลงอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนดู อันนี้ก็ใช้งานได้เลยครับ ฝืดดีแล้วนะครับแล้วเราก็หยอดน้ำมันไว้ หยอดน้ำมันทิ้งไว้ แค่นี้นะครับ การถอดบูชก็เปลี่ยนบูชนะครับ ทำแบบนี้ง่ายๆหยอดน้ำมันทิ้งไว้เลย ตัวนี้นะครับ ขยับไปขยับมา อย่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนบูชด้านหน้าให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ บูชด้านหน้ารู้สึกว่าเขาจะใส่แบบมีบ่ามานะครับแบบมีบ่าอันนี้จะแบบไม่มีบ่านะครับ อย่างนี้จะแบบไม่มีบ่า ตัวนี้จะใส่แบบมีบ่า เวลาเราขยับนะครับ ขยับมันไม่ไปนะครับมันไปนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาออกให้ดูเหมือนกันนะครับ เวลาเอาออกนะครับ เวลาเราออกเราก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ไขควงต้องให้มันพอดีนะครับ ต้องเอาไขควงขนาดเล็กลงมานะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ก็ งัดออกได้เหมือนกันนะครับ งัดออกอย่างนี้แล้วก็ใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อยคราวนี้ ทำอย่างนี้นะครับ มาให้ดูบูชนะครับบูช แบบนี้เขาเรียกว่าบูชแบบมีบ่านะมีบ่ามีหางออกอย่างนี้บูชแบบนี้แบบตัวกลมไม่มีบ่าครับผม บูชแบบมีบ่านี่เขาจะเอามาแก้อะไร บางคนเขาจะเอามาแก้ สมมุติว่าแกนมันเป็นรอยใช่ไหมเขาก็จะเอาแบบมีบ่าออกมา มาแก้ให้ส่วนนี้มาครอบไปแกนที่มันตรงที่มันไม่เป็นรอย มันก็จะพอใช้ได้ไปอีกช่วงระยะหนึ่งนะครับ เขาก็จะเอามาแก้ไขอาการแกนเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับ แบบไม่มีบ่าใส่นะผ้าซับน้ำมันก็เอาออกให้หมด ผ้าซับน้ำมันตัวนี้ก็ออกให้หมดเปื่อยหมดแล้วนะครับ มันเปื่อยแล้ว ตัวนี้ เวลาใส่ก็ใส่เหมือนกันนั่นนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เหมือนกัน ผ้าซับน้ำมัน เอาบูชใส่ ตอนนี้ผมก็จะหยอดน้ำมันก่อนนะครับ หยอดน้ำมันใส่ผ้าซับน้ำมัน การหยอดน้ำมันก่อน มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ หยอดน้ำมันก่อน น้ำมันก็ซึมลงไปในผ้าซับน้ำมันได้ง่ายได้เร็วนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียนะครับ เวลาเรา เอาสปริงกดบูชกดลงไป บางตัวมันก็ตอกลงไปแล้วมันก็เด้งออกนะครับ มันลื่นนะครับ มันลื่น บางตัวก็เด้งออกนะครับ จะไม่ค่อยแน่นก็ต้อง ใช้ความพยายามมากนะครับ แต่ถ้าตัวไหนเราไม่ได้หยอดก่อนมันก็จะตอกลงง่ายนะครับ ล็อกได้แน่นตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับเอาลง เสียบไว้ ลงให้มันลงข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกเหมือนกันนะครับ มาตอกลงนะครับ ตัวนี้นะ ใช้บล็อกตอกลงดูว่าตัวนี้มันจะง่ายไหม ครับ ตัวนี้ ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะลื่นนะครับ ถ้าเรา โอเคนะถ้าเราหยอดน้ำมันก่อน ข้อเสียคือมันลื่นนะครับ มันลื่นโอเค แน่นดีนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนบูชนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเค เมื่อเปลี่ยนบูชเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาขัดแกนตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ ประมาณเบอร์800เบอร์1000ก็ได้นะครับ ขัดตรงนี้นะครับ แกนตัวนี้นะครับ ถึงมันไม่เป็นรอยนะครับ มันเหมือนมีดำๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องขัดให้มันสะอาดนะครับ ถ้างั้นเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อผ้าซับน้ำมันมันแห้งแล้วมันก็จะทำให้บูชมันติดเร็วนะครับ มันจะติดกันกับแกนเร็วนะครับเราก็ต้องขัดนะครับผม ขัดให้มันสะอาดแบบนี้ก็โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปประกอบกันดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคาปาด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เราก็มาประกอบกันนะครับ การประกอบนะครับเราสังเกตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆดูก่อนนะครับ ขอบเหล็กด้านในนี่ครับขอบเหล็กด้านในนี้นะครับ เวลาใส่แกนเข้าไปให้มันเสมอกันกับขอบเหล็ก ด้านในตัวนี้นะครับ ขอบเหล็กมอเตอร์ตัวนี้นะ เวลาเราสวมเข้าไป ถ้ามันลงลึกแล้วก็ลองแหวนขึ้นนะครับ เห็นไหมลองซูมเข้าไปดูซิเห็นไหม พอจะเห็นไหมครับ ขอบข้างในให้มันพอดีกับเหล็กข้างในตัวนี้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ แล้วก็เราก็จะประกอบฝาหลังเข้าไปนะครับ ประกอบฝาครอบด้านหลังเข้าไป เมื่อประกอบฝาครอบเข้าไปนะครับ เราลองขยับเข้าขยับออกนะครับ ให้มันขยับเข้าขยับออกได้ประมาณ3 มิล 4 มิลได้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ ถ้ามัน แน่นเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ บุ๊ทกับแกนเสียเร็วนะครับ ให้มันขยับได้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคาปาตัวเก่านะครับ ค่ามัน 1.5 UF นะครับ 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้ผมวัดได้เหลือแค่ 1.3 ไมโครนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวใช้ไปก็เสียนะครับ ส่วนคาปานะครับ ถ้าใครการเปลี่ยนคาปานะครับ ก็หาซื้อแบบที่มันมีสายมานะครับ ถ้าทางบ้านอยากเปลี่ยนนะครับ ก็เอาสายมาพันกันอย่างนี้เอานะครับ ถ้าไม่มีหัวแรงนะถ้าเราซื้อแบบที่ไม่มีสายมาเราก็ต้องมาเชื่อมตรงนี้นะครับ จะลำบากนะ ใช้แบบนี้มาพันอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะครับ พันสายนี้ก็ใช้งานได้ นี่นะ แล้วก็ใช้ท่อหดก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ผ้าเทปก็ได้ผ้าเทปพันสายไฟพันก็ได้นะ ถ้าทางบ้านอยากจะเปลี่ยนคาปาด้วยตนเองนะครับ แต่ผมก็จะเอาท่อหดนะครับ ผมมีท่อหดอยู่นะ ผมก็จะใส่ท่อหดเอาอย่างนี้นะครับ พันอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่มีหัวแรงเชื่อมนะครับ เราก็ ใช้ท่อหดอย่างนี้ก็ได้ คาปานะครับ เราจะต่อสายไหนก็ได้นะครับจะต่อสายไหนก็ได้ไม่มีบวกลบนะครับ สามารถใส่สายไหนก็ได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าพัดลมเราจะกลับมาแรงเหมือนเดิมไหมครับ มาดูกันครับ หลังจากที่เราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าพัดลมของเราจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมครับลองกดเบอร์ 1สิ เบอร์ 1หมุนได้เรียบร้อยแล้วนะครับลองเบอร์ 2สิ เบอร์ 2ก็ใช้งานได้สบายแล้วนะครับ ลองดูเบอร์ 3นะครับโอ้เบอร์ 3ก็แรงมากเลยนะครับ ถ้าใครเจออาการพัดลมเหมือนอยู่ในคลิปนะครับ ก็สามารถดูตามคลิปและแก้ไขได้เลยนะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม